ใช่ครับปกติเนี่ยเราเป็นสาวกุ้ในการเล่นเลโก้อยู่แล้วครับบางทีเนี่ยต่อจนถึงขั้นแบบว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวใช่ครับผมก็บางทีเนี่ยบางตัวขึ้นอยู่ความยากครับบางวันเนี่ยเคยต่อไปมากสุดประมาณสามสี่วันการเล่นเลโก้เนี่ยมันก็มันต้องใช้ทักษะติดเยื่อมันจริงๆแล้วโอ้ว่ามันเป็นการสร้างสมาธิให้กับคนมากๆนะครับคือเวลาเราต่อเนี่ยเราแทบจะโฟกัสแต่ตัว ตัวจิ๊กซอว์หรือตัวเลโก้อันนี้โดยเฉพาะเลยเราแทบจะไม่ได้จับมือถือเลยคือมันมีวันหนึ่งที่แบบทุกคนโทรมาแล้วโอ๋แบบว่าไม่ได้แบบไม่มีรับโทรศัพท์เลยหรือแทบบจะไม่ได้ตอบไลน์เลยผมนั่งต่อเลโก้อยู่ไปเรื่อยๆจริงๆเราเรื่งต่อเลโก้แต่อันที่กี่ขวบโอ้โหจริงๆก็ต่อมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆนะครับใช่คือเหมือนกับว่าแต่ละคนเวลาแบบที่บ้านซื้อแบบคือพ่อกับแม่ก็จะซื้ออะไรมาฝากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือหรือแบบว่าคนอื่นๆจะซื้อของมาฝากก็ส่งมาเป็นเลโก้อะไรอย่างง ท,ทุกวันนี้ยังต่อยครับอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งต่อกาเดียนออลดีกาเลซี่เสร็จตัวที่ต่อยากที่สุดในชิมบูตี่ต่อได้คำเร็จจริง,รงๆโอ้รู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ต่อยากมากมีคนเคยขู่ไว้ว่าต่อกันเจวันวันละประมาณ4ชั่วโมงแต่ว่ายังต่อมยังไม่ได้เริ่มต่อชื่อตัวว่าแบ็คเพนเตอร์ใช่ออยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้ต่อเลย<ต>ยังเป็นวางกล่องวางตั้งอยู่ที่บ้านแต่ก็เป็นกลของที่จะต้องทำให้ได้ใช่แต่ว่ามันมีอันนึงที่ชาเลนจ์กว่า คือแม่แม่โอเคเขาคือโอ่เคยมีสนามบอลโอทัฟฟอร์ดอยู่นนเป็นเลโก้โอทัฟฟอร์ดแล้วแม่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นว่ากล่องมันผุทีนี้ด้วยความที่เขาคิดอะไรของเขาอยู่ก็ไม่รู้เขาอะเอากล่องทั้งหมดอะทิ้งไปเอาคู่มือทิ้งไปแล้วก็เอาจิ๊กซอทั้งหมดอะฉีกเสร็จปุ๊บแล้วเทร,รวมกันอยู่ในกล่องเดียวเป็นการทำยังไงเป็นการทำชาเลนจ์ทุกวันนี้ยังอยู่ในกล่องนั้นอยู่เลยเออใช่เรงไม่ไึ้ไไไย,ยังไม่ได้ขึ้นโครงอะไรเลยเออโอก,ก็เลยรู้สึกว่าโอก,ก็บอกแม่ว่าแม่ เสื้อผ้าหรืออะไรทุกอย่างทําได้หมดเลยนะอันนี้แม่เลโก้ทำทำไมใช่วันนี้เดีอยวจะฟังหน่อยครับเพราะมีการส่วนวมของแบบตัวมอกระตุงต่างๆที่แบบก็ที่อยากสรรนหาเก็บสะสมเลยใช่ครับผมทุกวันนี้นะครับเลโก้เนี่ยเป็นที่ฮิตมากๆเลยสาหรับใครหลายๆคนนะครับผมบางตัวเนี่ยซื้อแล้วก็คือหมดแล้วก็คือหมดเลยบางตกวเนี่ยก็คือราคาขึ้นกันเยอะแยะมากมายวันนี้เนี่ย คือเลโก้เขาคอลลาเบเรชันกับตัวดิสนีย์ครบรอบ100ปีพอดีมีตัวละครน่ารักน่ารักออกมายเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์หรือว่าตัวละครต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความน่ารักในของตัวเองหรือว่าจะเป็นเลโก้ที่มีสไตล์เท่ๆไม่ว่าจะเป็นเลโก้เทคนิคหรืออะไรอย่างงี้ก็ตามแล้วก็อยากจะฝากด้วยนะมีของแบบเยอะแยะให้ทุกคนมากมายได้เลือกสรรจริงๆเพราะฉะนั้นมานช้อปปิ้งกันแบบครับพี่โอ๊ตช่วงนี้ครับผมช่วงนี้โอเคครับผมก็ กลับมายิมได้กลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเราสองห้ากันทุกหนึ่งอาทิตย์ใช่ใช่ใช่กลับมาแบบตั้งใจทำดีึืนเอยๆใช่ดีึืนเอยๆครับผมแต่ว่ามันก็ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี้ใช่ก็เป็นตัวช้เขาก็พยายามครับไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบว่าคือเรามันเป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาไรง ใช่ครับแต่ว่ามันก็ได้กําลังใจที่ดีค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันเยอะเลยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยจับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเราตอบอะไรกัว่าผมไม่ได้เป็นไรนะครับบอกว่าคือเขาเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่า มันแบบมันเป็นกําลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทอ้อเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กําลังใจเราก็แบบอยากจะลงไปทํามันให้เต็มที่อยากจะเป็นแบบว่าคือเขาเคงเห็นเราแบบดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรเงี้ยแหละแต่จริงๆคือเราก็ พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวัน,วนไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ากับมันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอกค่ะคือผมรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ใช<ๆ>ีวิตต่อคิดไม่ว่าวันนึงจะมาถึงที่แบบว่าเขามาให้กำลังใจเราเยอะมากเไม่จริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนคลับคอยให้กำลังใจยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทํางานเฮ้ย อย่างในไาน์สแควร์หรืออะไรเงี้ยถ้าก็จะมีคนมาบอกว่า <_ d ip> พี่โอ้วันนี้ทํางานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอมนะอะไรเงี้ยก่อนน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นการฮิวใจกันในระดับแบบมากๆเลยอะแต่ว่าสนแัะแซ่บเหมือนกันนะเรา รูปก็ไม่เผ่าเลยนะในอินสตาแกรมต้องไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเองเออยังไงครับคือเป็นรูปเก่ารูปใหม่หรือูปอัปเดตล่าสุดยังไงครับจริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ก็อยากจะเปลี่ยนรูปบ้างอะไรก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คือบางคนเขาก็โฟกัสอย่างอื่นใช่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโชว์ใช่ไหมครับไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดเลย ใช่ใช่ใช่อะไรนะเผิ่ได้โดนแต่เวลาคุณคนโฟกัสเน่ยเขาโฟกัสอยู่แบะเราพคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทำไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่าอ๋อคิดว่าคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมใช่แบบว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่าเกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทำไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีมีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโฮ้ยดูแล้วมันแบบมันแบบ มันขาอ่อนอะไรเงี้ยโอ้ยมันขาอ่อนยังไงวะอะไรเงี้ยมันบางกิจะกรรมืุนได้เราขอเกินไปจะเหนื่อเส้นเลือดที่มือ้ังไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนเขาเป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเขี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิดไอวีที่เส้นเลือดเลยอะไรเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้ใช่แล้วสังเกตตัวเองไม่โอ้ยนอกจากเส้นเลือดที่มือแล้มีบริเวณไหนที่แบบเส้นเลือดขึ้นชัดไหมเออที่เท้าเหรอใช่คือปกติถ้าสมมติเราเราเห็นเท้าแตะคือปกติอ่ะ ที่เท้านี่ชากว่าที่มือออแต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมาไม่มีไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบแซวว่าโอ้ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอะไรเงี้ยนั่นแหละถ้าเราตอบไปว่าอะไรัที่ชัดขนาไหที่เท้าใช่เท้าอันนี้เราแบบ อยงหลังนี่แบบคือโชว์ซิมแพรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ,ไม,บไม่เป็นไม่เป็นวิธีรร้างของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบขึ้นกับไรกับแฟนๆ <c oughs> คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวบวบเป็นแบวนบางเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นเพราะเราเจอ <c oughs> เท,ทะเลบ่อยใช่ไปเจอทะเลบ่อยใช่คร <c oughs> ับแต่ว่าสดในฐานะการันตีหน่อยว่าสดเราแซ่บจริงไหมสดเราแซ่บจริงไหมหรอไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาแล้วกันนะที่ว่าแซ่บเกินร้อย ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ครับครับขนาดซิงเกิลที่2หน่อยครับนาครับครับก็ซิงเกิลที่2นะครับเพิ่งถ่ายเอ็มวีเมื่อวานก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณ20อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่ายเอ็มวีมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรเงี้ยใช่เป็นคนเป็นคนสรีใครเป็นคนสตอรี่ใครเป็นคนเขียนเรี่เหรอครับคือเราก็ให้ทางทีมงานครับผม คิดมาเป็นทางพู้ก่กับว่าคิดมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเอ้จะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรางี้ครับครับมีส่วนใส่ไอเดียไปเยอะมากน้อยกันไหนใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเอ้เราอยากแก้แก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทํางานกับเขาง่ายอะไรเงี้ยที่เป็น กลัวไหมกลัวไหมกลัวคนจะจับมาคุณเลมารีเลกับชีวิตเอาไหมมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันคือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นอบในอีกพาร์ทหนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพาร์ทในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้นคือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเราเราก็เลยแบบว่าอยากร้องเพลงที่มันแบบ ให้มันดีอ่ะแล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่าเออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่หรอออานี้ไงยากพอไหม,ไมอตออบอัดเสียงโปหัวเลยโอ้โหพี่ผมก็ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เนาะแล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วยการสื่อสารด้วยมันก็เลยค่อนข้างยากเราจะมาแนโวคัลเลยเหรอไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูก็การผอ,อรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอ๋แบบชอบแล้วก็ตั้งใจทํากับเพลงนี้มากๆคือรู้สึกว่า กระสุนเรามีจํากัดเนาะ<อ>ไปถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจํากัดเราเลยอยากจะทําให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเราจริงเพราตั้งใจมากๆากดดันไม่ในการทลงานาไม่กดดันหรอกครับอย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่าคือวันหนึ่งเราทําเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีกสิปีข้างหน้าเรากลับมามองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะไม่ว่าฟีดแบ็กมันจบมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมันก็จบไวทำไ่ได้เรื่องราวและศิใส่ไปในเพอะไรอย่างเงี้ยทำ อะไรนะอะไรนะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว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 ไม่มีไม่มีถ้าเกิดมีใครเกิดเอามายูงอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคนใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้แต่ได้เห็นเอเมื่อไหร่ครับน่าช่วงประมาณกรกฎาคมครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานพี่งไทยยังมีเสร็จนอนแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่ถึงสาธารณชนเหมือนที่ สักทีหนึ่ง <Okay. S 1> อะไร <Okay. S 1> ใช่ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับ <c oughs> ได้เลย